ท่านจึงเป็นผู้แข็งแรง เป็นหลักที่มั่นคงให้คนพึ่งพาได้ เป็นผู้ที่เกื้อกูลโลก ท่านจะรู้แจ้งโลก อันคือคนทั้งหลายในจักรวาลยิ่งยิ่งขึ้น ท่านจะเข้าใจกรรมกริยาทุกอย่างเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เข้าใจอารมณ์ เข้าใจจิตผู้อื่น คนอื่น เข้าใจองค์ประกอบของกรรมกริยาและอารมณ์ของคนในสังคมในโลก และจะประสานสมานกรรมทั้งกาย วาจา ใจของคน คนทิ้งกริยากายทิ้งวาจาไม่ได้ พระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ดีทุกกระเบียดนิ้ว เป็นผู้ดีทั้งกายกรรม วจีกรรม และมโนกรรม ซึ่งทุกกรรมก็มาจากจิตนั่นเอง จิตเป็นประธานสิ่งทั้งปวง พระอรหันต์ของพระพุทธเจ้าย่อมมีปัญญา มีศรัทธา มีศีล มีทาน มีกรรมกริยาที่สุจริต มีสติ มีความพยายามควบคุมตนทุกอิริยาบถเสมอ ความพยายามในการสร้างเหตุสร้างปัจจัยใดๆ ก็ต้องทำเองเป็นปัจจุบันในโลกนี้ เพื่อเป็นพื้นฐานของทุกๆสิ่งในกาลข้างหน้า หรือจะเรียกว่าโลกหน้าก็ได้ พระอรหันต์แท้เท่านั้น ที่มีสิทธิ์จะตัดการเกิดในโลกหน้า จึงชื่อว่าผู้ไม่มีโลกหน้า ซึ่งก็เป็นการจบไม่มีโลกหน้าของตนเฉพาะตน แต่กระนั้นก็ดี เมื่อท่านยังไม่ตายดับขันธ์ ท่านก็ยังมีโลกนี้ และเป็นอยู่กับโลกนี้ ทำงานให้โลกนี้ไปตราบสิ้นชีพดับขันธ์ ก็เพื่อโลกนี้ที่มันจะยังต่อไปเป็นโลกหน้าอยู่ตราบนิรันดร์นั่นเอง สองจุดห้า ความสัมพันธ์ระหว่างผลของวิบากกรรมและโลกนี้โลกหน้า จากการศึกษาปฏิบัติดำเนินชีวิตด้วยสุจริตสาม ทั้งกาย วจี มโน เราจะมีปัญญาเข้าใจสูตรทฤษฎีของพระพุทธเจ้าอย่างเด่นชัด ฉะนั้นทุกเวลาขอให้ระลึกมีสติควบคุมกาย วจี มโนไว้ แม้แค่อิริยาบถต่างๆ จะเป็นการเดิน การยืน การนั่ง การนอน การทำงานก็ดี ให้เข้ารูปเข้ารอย ให้มีความสำรวม กรรมต่างๆนี้ล้วนแต่สั่งสมพลวะปัจจัยทั้งสิ้น สร้างอินทรีย์ สร้างพละ เมื่อเรามีวิริยะสร้างสุจริตกรรมทุกขณะทุกอารมณ์ เราก็รู้ว่าเราทำดี ถ้าทำดีแล้วยังไม่ได้ดี ก็เพราะทำดียังไม่พอ ต้องทำให้มากพอ จึงได้ดอกผลชัดเจน เมื่อความดีครบผล เราจะรู้เลยทีเดียวว่า เกิดความเต็ม เกิดความบริบูรณ์ ครบรอบ ครบพร้อมของกรรมกริยาของเราแล้วในช่วงหนึ่ง ยิ่งเมื่อทำมากๆ แล้วทำใหม่ทำใหม่เรื่อยๆ ทำแล้วสละ ทำแล้วพลี จิตก็ยิ่งจะสงบยิ่งขึ้น เรียกว่าปัสสัทธิ สมาธิเกิดได้ด้วยกรรมวิธีรู้ตัวทั่วพร้อม มีสติปัฏฐานสี่ มีโพชฌงค์เจ็ด สั่งสมเป็นโพธิปักขิยธรรมครบสามสิบเจ็ด รวมเรียกมรรควิธีนี้ว่า สัมมาอริยมรรค ซึ่งรวมการควบคุมใจ สังกัปปะ คำพูด วาจา การกระทำ กัมมันตะ สั่งสมให้มากในชีวิตประจำวัน อาชีวะ ในขณะที่สั่งสมไป ก็ทำงานเพื่อผู้อื่นไปด้วย เป็นการช่วยสังคมณฑล ช่วยสังคมมนุษย์ เป็นสุขขา สังคสะ สามัคคี สมาธิของพุทธที่องค์สมเด็จพระบรมศาสดาทรงกำกับไว้ด้วยซ้ำว่า เป็นสัมมาสมาธิ คือเป็นสมาธิที่ถูกต้อง ชอบแล้ว ควรแล้ว สัมมา และแถมย้ำขยายไว้ด้วยอีกว่า เป็นสมาธิของพระอริยะ อริโยสัมมาสมาธินั้น ประกอบด้วยสัมมาอริยมรรคองค์เจ็ด ดู สามจุดสาม นี่คือคำที่พระพุทธองค์ทรงกล่าวยืนยันไว้ในมหาจัตตารีสกสูตร สมาธิที่นั่งหลับตาทำ ใครอ้างว่าเป็นสมาธิของพุทธนั้น เป็นการเข้าใจผิด ดังนั้นจึงจะต้องหยุดกันก่อน เราได้หลงผิดทางกันมานานแล้ว พุทธศาสนิกชนพึงหันมาเน้นการศึกษา ปฏิบัติ ดำเนินชีวิตที่เป็นสัมมาตามทฤษฎีสัมมาอริยมรรคของพระพุทธเจ้า ตามที่ปรากฏในพระสูตรสำคัญส่วนนี้เถิด สมาธิเป็นผลของการดำเนินชีวิตในสาระของกุศลกรรมในปัจจุบันในโลกนี้เอง ผลของวิบากกรรมในโลกนี้ก็จะต่อไปในอนาคตด้วย ผู้ที่เข้าใจว่าโลกหน้าไม่มี ที่เข้าใจว่าหมดรูปนามขันธ์ห้านี้แล้ว ไม่มีอะไร ที่เข้าใจว่าไม่มีการสั่งสม ไม่มีการสืบต่อ ไม่มีบุญ ไม่มีบาป นับว่าเป็นความเห็นที่ไม่ถูกต้อง เป็นมิจฉาทิฏฐิประเภทอุเฉททิฏฐิ เป็นการเดาเอาด้วยความคิดตามเหตุตามผลเท่านั้น จึงไม่ใช่ของจริง เพราะยังไม่มีการตายที่ไม่เกิดอีกในตนจริง ยังไม่รู้ความเกิดที่เกิดอีกที่มีอยู่จริง ยังไม่มีวิชาขั้นจุตูปปาตญาณที่แท้ ผู้ที่จะมีสิทธิ์พูดว่าชาติหน้าไม่มีนั้น ได้แก่ผู้มีอรหัตผลเท่านั้น เพราะท่านเองจบแล้วไม่มีแล้ว ท่านเป็นผู้มีความอุเฉทะแล้วจริง มีถึงขนาดสมุจเฉททีเดียว คำว่าสมุจเฉทมาจากศัพท์ภาษาบาลี คือ สมะ หมายถึงเสมอ อย่างต่อเนื่อง อุจเฉทะ หมายถึงการตัดขาด การขาดสูญ สมุจเฉทจึงรวมแปลว่ามีความตัดขาดอยู่เสมอ หมายถึงความตัดกิเลสมีในตนอยู่ทีเดียว มีความตายหรือความขาดสูญหรือความไม่มีกิเลสอาสวะอยู่ในตนแล้วอย่างต่อเนื่อง ผู้ใดอื่นที่พูดเช่นนี้โดยที่ตนเองมิใช่ผู้มีอรหัตผล อวดอุตริมนุสธรรมที่เกินตน หรือไม่เช่นนั้นก็พูดผิดฐานะ ถ้าไม่รู้ถูกตรงแท้และพูดอธิบายให้ดีๆ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิแท้ แม้แต่ผู้รู้แท้แล้วยังพูดยากอธิบายยากยิ่ง ในหมู่ชนที่ไม่เชื่อว่าโลกนี้มีโลกหน้ามี บางพวกมีความเห็นเช่นนั้น คือมีความเห็นว่าหลังจากการตายทางเนื้อหนังนี้แล้ว ก็สูญทุกสิ่งอย่างไปเลย เพราะไม่เข้าใจว่าโลกคืออะไร ไม่รู้ว่าการเกิดการดับการหมุนเวียนคืออะไร ไม่รู้แจ้งการต่อเนื่องของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างลึกซึ้ง ปฏิจจสมุปบาท โดยเฉพาะไม่รู้จักกรรม ไม่รู้จักกิริยาอันลึกซึ้ง เมื่อไม่รู้จึงจับเป้าผิด จึงมัวรอชาตินี้ชาติหน้าอยู่ว่าเป็นโลกโลก โลกนั้นมันมีวัฏฏะกว้าง ยาวไกล นานแสนนาน ศึกษาเรื่องกรรม เรื่องเกิดดับ สั่งสมเหตุปัจจัย ศึกษาความต่อเนื่องของทุกสิ่งทุกอย่าง และศึกษาการตัดความต่อเนื่องให้ขาดให้ได้วันนี้ เป็นทุนสำหรับพรุ่งนี้ดีกว่า การทาน การสละ ก็เป็นการสั่งสมบุญอย่างยิ่งและยิ่งใหญ่ที่สุด ผู้ที่มีความรู้ลงตัวด้วยรูปด้วยนามลงตัว ทำได้ถูกต้องตามธรรม ก็จะอยู่ในจุดที่สูงสุด อยู่ในจุดที่งาม เป็นกรรมัญญะ เป็นตัวสละสลวย ยืนยัน ยืนหยัดพร้อมสรรพ เป็นตัวประภัสสร พิสูจน์ตน พิสูจน์โลก และให้ผู้อื่นพิสูจน์อยู่ในโลกนี้ แม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องเกิดมาในโลกนี้เพื่อพิสูจน์โลก พิสูจน์ความจริงที่เด่นชัด งามพร้อม สุดท้ายเป็นหลักฐาน แล้วจึงจบ ตายสนิท ไม่เกิดอีก ตัวอย่างของความดีที่งามพร้อมบริบูรณ์ก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละ เพราะฉะนั้นใครจะสู้ทนได้จนกระทั่งเป็นพระโพธิสัตว์เกิดแล้วเกิดอีก สู้เกิดไปเพื่อสร้างสมความดีให้งามพร้อม จากสาสวะเป็นอนาสวะขึ้นเรื่อยๆ ลด ปลด ปรับ เปลี่ยน สิ่งที่ยังไม่งามออกเรื่อยๆ ก็ย่อมเรียกได้ว่าประกอบกรรมเพื่อสร้างวาสนาบารมี สั่งสมให้สละสลวย ผ่องแผ้ว บริสุทธิ์บริบูรณ์ งดงามทุกกรรมกริยาโดยไม่ประมาท เราจะรู้อย่างแน่ชัดว่าการปฏิบัติกรรมกริยา กาย วจี มโน มีผลซ้อนลงไปเป็นการล้างนิวรณ์ทั้งสิ้น เมื่อดับนิวรณ์ได้จะก่อเกิดผล คือจะเกิดวิชชา เพราะนิวรณ์ห้าเป็นอาหารของอวิชชา และทุจริตสามเป็นอาหารของนิวรณ์ห้า จากอวิชชาสูตรและตัณหาสูตรในอังคุตตรนิกาย ทัศกนิบาต ข้อ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง แผนภูมิที่ สิบสาม ดับนิวรณ์ได้ก็เกิดวิชชา หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เราจึงต้องพิจารณาตัวเราว่าเราสร้างอะไรเป็นอาหารของขันธ์ก็จะให้ผลแก่ขันธ์ตามอาหารนั้นๆ อาหารดีสัปปายะหรืออาหารเลวอปายะ ถ้าอาหารที่สั่งสมเป็นอาหารที่ดีสร้างความเจริญเราก็แน่ใจได้ว่าได้ให้อาหารที่ดีแก่ขันธ์เป็นอาหารประเภทที่จะล้างอาสวะออกไปจากรูปนามขันธ์ห้าของเรา วันหนึ่งก็จะถึงสภาพหมดอาสวะที่ภาษาบาลีเรียกว่าอนาสวะได้ ถึงการเห็นความจบความดับได้สักวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อถึงสภาวะนั้นโลกของเราก็จะเป็นโลกใหม่ โลกใหม่ข้างหน้านี้เรียกว่าโลกหน้าแท้ สัมปรายิกภพ เราจะรู้แจ้งชัดเองว่าโลกหน้ามีหรือไม่มีแท้ๆ พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่าสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ดำเนินชอบปฏิบัติชอบซึ่งประกาศโลกนี้โลกหน้าให้แจ่มแจ้งเพราะรู้ยิ่งด้วยตนเองสยังอภิญญามีอยู่ ขอยืนยันคำพูดของพระพุทธเจ้าคือ ท่านผู้อ่านเองที่กำลังอ่านเรื่องนี้อยู่นี่แหละก็ได้อ่านประกาศโลกนี้โลกหน้าอย่างแจ่มแจ้งของสมณพราหมณ์ผู้หนึ่ง เพราะสมณพราหมณ์ผู้นี้รู้ยิ่งด้วยตนเองสยังอภิญญาจบบทลงไปแล้วบัดนี้เอง หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม แม่พ่อโอปปาติกะสัตว์ หัวข้อของมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิที่รวมไว้ในหมวดที่สามมีสามส่วน คือว่าด้วยแม่มาตาว่าด้วยพ่อปิตาและว่าด้วยสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะสัตตาโอปปาติกา ฝ่ายมิจฉาทิฏฐิกล่าวว่าสามสิ่งนี้ไม่มี แต่พระพุทธองค์ทรงยืนยันว่าความเห็นที่ถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิต้องเห็นว่าแม่มีพ่อมีสัตว์ที่เป็นโอปปาติกะมี สามจุดหนึ่ง พ่อแม่ เมื่อพูดถึงพ่อแม่ย่อมไม่มีผู้ใดปฏิเสธว่าไม่มี เพราะเราทุกคนเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่ และความหมายพ่อแม่อย่างหยาบๆที่หมายถึง บุคคลสองเพศ ร่วมเสพ ร่วมสร้างลูกออกมาตามวิสัยสัตว์โลก ไม่จำเป็นต้องอธิบายกันมาก เป็นของธรรมดา สัตว์เดรัจฉานทุกตัวก็มีก็เป็น ไม่มีปัญหาอะไร ดังนั้นจึงไม่มีใครจะมิจฉาทิฐิในความหมายอย่างนี้แน่ ความหมายแค่นี้จึงไม่ใช่จุดไม่ใช่ประเด็นแห่งการศึกษาธรรมะขนาดถึงขั้นหมวดที่สาม อันเป็นหมวดปลายหมวดที่กล่าวถึงโอปปาติกะ หรือกล่าวถึงวิญญาณกันแล้วนี้ การเรียนรู้เรื่องพ่อแม่ระดับสัมมาทิฏฐิขั้นนี้นั้น ต้องมาเรียนรู้กรรมกริยาของความคือพ่อและของความคือแม่ต้องเรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมและจริยพฤติกรรมของพ่อแม่ที่ถูกต้องที่ดีที่จะได้ชื่อว่าเป็นพรหมของลูก แม่เลี้ยงลูกอยู่ในแวดวงภายในรักษากายให้เติบโตพ้นภัยให้เจริญอยู่ในวงแคบ แม่มีอารมณ์จิตผูกพันห่วงหวงแหนอาลัยอาวรณ์มีลักษณะของการบำรุงบำเรอเลี้ยงดูอุ้มชูติดตัวติดตนไม่ยอมพรากไม่ยอมห่างมีกิจกรรมพฤติกรรมของความเมตตากรุณาเสียสละให้ได้ทุกอย่างแม้แต่ชีวิต